กิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วย โลกสวยด้วยสีสัน เรื่องประโยชน์ของสี จัดทำโดยคณะครูสายชั้นปฐมวัยปีที่สอง โรงเรียนวัดบึงทองหลาง สำนักงานเขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครู Rinlapat นะคะ หรือว่าคุณครูอุ๊ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยสีสันหรรษาใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของสี นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของสีนะคะนักเรียน สีเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์เราเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันนะคะ เราได้นำสีมาใช้ประโยชน์ เรานำสีมาใช้ประโยชน์อย่างหลากหลาย สีเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวัน สีมีอิทธิพลต่ออารมณ์ ความรู้สึก และจิตใจ จึงสามารถจำแนกประโยชน์ของสีได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้สีในการผสมอาหาร เรานำสีมาผสมในอาหาร เพื่อให้อาหารของเราน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ สีที่ใช้ในการผสมอาหารนั้นมีทั้งสีที่สังเคราะห์ขึ้นและสีที่ทำมาจากธรรมชาติ เช่น สีจากผัก สีจากผลไม้ค่ะ ใช้ในอุตสาหกรรมตกแต่งบ้านนะคะ เพื่อให้บ้านมีสีสันสวยงามและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ใช้เป็นสัญลักษณ์บอกความหมาย เช่น สัญญาณไฟจราจร เช่น สีแดง เพื่อให้หยุด สีเหลือง เพื่อให้ชะลอ และสีเขียว เพื่อให้ไปได้ค่ะ หรือใช้เป็นการแยกสีของถังขยะต่างๆนะคะ ใช้เป็นสัญลักษณ์ของธงชาตินะคะ ธงชาติของประเทศต่างๆ ก็จะมีสีและลวดลายแตกต่างกันออกไปนะคะ ในการใช้สีของธงชาติจะทำให้ผู้พบเห็นสามารถรู้ได้ว่าธงชาตินั้นเป็นธงชาติของประเทศอะไไรค่ะ สีใช้ตกแต่งเสื้อผ้าให้สวยงามนะคะ ใครๆก็อยากมีเสื้อผ้าสวยงามใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการคิดค้นให้นำสีไปใช้ย้อมใส่ในสีของเสื้อผ้านะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามของเสื้อผ้าที่นำไปสวมใส่ค่ะ สีใช้เพิ่มสีสันให้ของเล่น เด็กๆจะเห็นได้ว่าของเล่นในปัจจุบันที่เด็กๆนำมาเล่นมีสีสันสวยงามสดใส เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กๆอยากเข้าไปเล่นของเล่นนั้นๆนะคะ ใช้ในงานศิลปะค่ะ เช่น การวาดภาพ การระบายสี การหยดสี การเป่าสี เราก็จะใช้สีมาทำงานศิลปะทั้งนั้นนะคะเด็กๆ แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับสีที่เรานำมาใช้ เราสามารถเลือกใช้ได้หลายสี เช่น สีไม้ สีเทียน สีชอล์ก หรือไม่ใช้สีน้ำก็ได้นะคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสีแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ การระบายสีภาพตามที่กำหนดให้นะคะ เช่น เครื่องแต่งกายให้เด็กๆระบายสีน้ำเงินค่ะ ส่วนผลไม้ให้เด็กๆระบายสีเหลือง ของใช้ให้เด็กๆระบายสีแดงนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนสำหรับความรู้ที่ครูอุ๊นำมาฝากเด็กๆในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของสี คุณครูคิดว่าเด็กๆจะได้ความรู้และได้ประโยชน์ในการเรียนรู้ในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนรู้ในเรื่องประโยชน์ของสีเพียงแค่นี้นะคะนักเรียนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ